ครับหลังจากที่ ไปรับชมรับฟังเรื่องราวของนกเขา ตอนนี้ก็ลบมาที่เรื่องราวของกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงโดยไม่ว่าจะเป็นตุกเพศไหนก็ตามเรื่องราวของสมาคมกีฬา คนพิการแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมคัดเลือกนักฟุตบอลเยาวชนภาคใต้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยและกีฬาณประเทศอังกฤษนะครับรวมจัดทำโครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้อง5จังหวัดชายแดนใต้ปีที่13ครับท่านผู้ชม สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับโดยพลตรีโอสถภาวิไล นายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับรวมกับนายนิพนธ์บุญยมณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับในฐานะประธานสโมสรสงขลายูไนเต็ด รวมคัดเลือกนักฟุตบอลเยาวชนภาคใต้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทย และกีฬาณประเทศอังกฤษนะครับ รวมจะทำโครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้อง5จังหวัดชายแดนใต้ปีที่13เพื่อคัดเลือกเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน12ปีที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลเล่นเก่งทักษะเยี่ยมเป็นตัวแทนโรงเรียนละ1คนจาก56อำเภอใน 1,300 โรงเรียนของ5จังหวัดชายแดนใต้รวมคัดเลือกนักฟุตบอลไปประเทศอังกฤษนะครับ จำนวนเยาวชน25คนนะครับผู้ฝึกสอน5คนสื่อมวลชน5คนและก็ผู้ควบคุม6คนรวมแล้ว41คน เพื่อเดินทางไปศึกษาหาความรู้และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยและกีฬาที่ประเทศอังกฤษในวันที่ 25 เมษายนจนถึง พฤษภาคมวันที่ 10 พฤษภาคม 2557 โดยจะเก็บตัวในเดือนมีนาคมเป็นโครงการที่สร้างสรรค์มีความต่อเนื่องตามยุทธศาสตร์เชิงรุกในการต้านภัยยาเสพติดของรัฐบาลสามารถสร้างขวัญและกำลังใจรวมถึงความรักความสามัคคีในหมู่คณะการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการเล่นกีฬาเพื่อห่างไกลยาเสพติดนะครับยังเป็นตัวอย่างแก่เยาวชนรุ่นน้องๆในการนำวัฒนธรรมไทยนะครับไปเผยแพร่ให้กับเยาวชนต่างประเทศได้รู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น โดยสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้รับการมอบหมาย ให้พันเอกอดุลภักดีมาลิพันธ์นะครับเป็นประธานโครงการคัดเลือกเยาวชนดีเด่นใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ และก็เป็นผู้ประสานงานเพื่อให้โครงการดังกล่าวสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ และก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ความสงบในภาคใต้เกิดขึ้นโดยเร็วเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ กีฬาเป็นยาวิเศษนะครับที่จะสร้างคนให้เป็นคนโดยเฉพาะเรื่องราวของสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับทางสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ได้จะมีการจับมือกันรวมกันคัดเลือกฟุตบอลเยาวชน นักฟุตบอลเยาวชนในภาคใต้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยกีฬาเข้าไปที่ประเทศอังกฤษนะครับรวมจัดก็เรียกว่าจะทำโครงการฮีโร่นะครับสานฝันปันรักเพื่อน้องนะครับ5จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่13และก็โดยเฉพาะคนรักกีฬานะครับอย่าง ปีใหญ่ของเราในจังหวัดสงขลานะครับนายกนิพนธ์บุญยมณีนายกอบจ.สงขลานะครับซึ่งเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นในฐานะประธานสโมสรสงขลายูไนเต็ดนะครับ ปั้น นักฟุตบอลนะครับให้น้องๆรักในกีฬา หวังว่ากีฬาจะเป็นสื่อนะครับให้ บายกายบายใจนะครับและก็มีอนาคตที่ดีนะครับว่ากับว่างนี้สำหรับคนที่ น้องๆเยาวชนที่เล่นบอลเก่งกันตลาดฟุตบอลนะครับฟุตบอลอาชีพนี้ หลากหลายทีเดียวโอ้ยเก่งรักในกีฬานะครับและมันห่างไกลกับยาเสพติดคุณมันเล่นกีฬานี่นะครับเรื่องราวที่จะหันไปยาเสพติดน้อยนะครับทำให้กีฬาร่างกายแข็งแรงถ้าไปเล่นยาปั๊บร่างกายไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้น กีฬาช่วยได้เรื่องนี้นะครับและก็ เสริมสร้างความรักความสามัคคีกันใช้กีฬาเป็นสื่อนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของ ฟุตบอลนะครับตำเผลือเด็กบ้านเราเด็กเด่นใต้นะครับโดยเฉพาะโครงการนี้ครับท่านผู้ชมโครงการ ฮีโร่สานฝันปันรักเผื่อน้อง5จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นโอกาสลูกหลานของคน5แดนใต้นะครับที่ทางด้าน นายกนิพนธ์บุญญมณีและก็ให้ นักฟุตบอลอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ พันเอกอดุลมาลิพันธ์ อดุลภักดีนะครับมาลิพันธ์ถ้าเป็นได้รู้จักกันในก่อนก็ อดุลมาลิพันธ์นะครับตอนนี้ก็เป็นผู้พันพันเอกที่มาดูแลทางด้านโครงการ สานฝันเนี่ยนะครับ ปันรักเพื่อน้อง5แดนใต้ ขัดนักกีฬาเด็กบ้านเราปั้นให้เป็นนักฟุตบอลโลกที่นะครับช่วยเป็นเกณฑ์ให้อายกำลังใจกันแต่ก็มีสโมสรสงขลายูไนเต็ดนี่รองรับอยู่แล้วและก็มีเครือข่ายกันแล้วนะครับสำหรับตลาดนักฟุตบอลนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมให้เป็นนักฟุตบอลอาชีพเด็กใต้บ้านเราเด็กสงขลาอยู่ไล่ๆสโมสรกับว่างนี้ <laughs> ถือว่าเป็น สงขลายูไนเต็ดนี่นะครับเหมือนกับเป็นโรงเรียนเป็นขายที่ไล่ๆขายก็ต้องการนะครับเพราะว่าเป็นได้สร้างชื่อเสียงมีลีลาการเล่นไล่ต่อไล่คนนะครับเสียดายบางวุฒิก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามน้องๆจำไม่ได้นะครับเหมือนว่าและคนแก่ๆแล้วนะครับตามภาษาที่โบโกเล็กก็เหมือนกันนะครับไม่ค่อยได้อยู่ในน้ำฟุตบอลเต่าเดยนะครับแต่ว่าข้าวคล้าวกะรุ่งข้าวกันเข้ามาเรื่องราวของ กีฬา เรื่องราวของน้องๆนะครับก็ติดตามกันอยู่เสมอโดยเฉพาะพวกเราสงขลาแชนแนลนะครับเป็นแฟนๆสงขลายูไนเต็ดและก็ตุกทีมทีเดียวและก็โดยเฉพาะเด็กใต้ครับท่านผู้ชมไม่ใช่เฉพาะเด็กสงขลาที่เด็กใต้เนี่ยอยู่ไล่สโมสรและก็ไล่ FC <laughs> ก็พอนะครับเพราะว่าบางวุฒินั้นบางทีเล่งภาษาบอลไม่ถูกแต่ว่าในเนื้อในของสาระทางด้านการกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับตรงนี้ทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจมันแข็งแรงนี่คือสาระสำคัญเลยนะครับ ยาก ก็เดี๋ยวยากก้าวข้ามพ้นไปเล่มันไกลเกินไปเอาเราเก๋ๆกันเลยเอาเตรียมสุขภาพอย่างแรงอย่างที่สุดก็คือเนี้ยได้ทางด้านการ พัฒนาสุขภาพกายสุขภาพใจพอเหงื่อออกเหงื่อแตกกินข้าวได้และการหนังเล่โทรทัศน์จานส้มสงขลาแชนแนลมังหรือว่าช่องอื่นๆมังนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น ที่ช่องสงขลาแชนแนลนะครับ